ใบตองมาด้วยใบตองมาด้วย
โอเค ยังเหลืออีกหนึ่งรางวัลใหญ่เหมือนกัน โอเคนะคะ อีกหนึ่งรางวัลใหญ่ของเราก็คือ
ผู้ชายอะไรไม่รู้
นี่หูฟังบลูทูธจากมาเช
เออ
ล
ขอบคุณคุณแม่ทั้ง5ท่านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เส้นจังน่ารักขอบคุณค่ะแม่ แม่ของจริงยังไม่หมดอายุยังไม่หมดอายุกินได้
น่ารักมาก ใช้ได้แม่ใช้ได้โอเค
ได้ได้ได้แม่ได้มา
แต่เอากลับยากนิดนึงนะคะ และรางวัลสุดท้ายก็คือลำโพง
ขอบคุณ
ไม่ใช่ลำโพงหูฟัง
หูฟังบลูทูธของมาแชลเธอแม่ขึ้นชื่อว่าหูฟังมาแชลเนี่ยคุณภาพการันตีเวลาเราอายุเรายังเด็กอยู่เนาะยังเด็กอยู่บางทีไม่ค่อยได้ยินอะไร
จากมาเชล ค่ะ ใช่
พี่อะไรไม่ค่อยได้ยินโอ้โอ้ได้ได้แล้วได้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 
เอาหูฟังยัดเข้าไปเลย
เอาหูฟังยัดเข้าไปรุ่นนี้การันตีคุณภาพ
ค่ะ
เนาะด้วยตัวจับที่
ของดี ราคาสูงนะ
ราคาหลายตังค์นะอันนี้หลายตังค์เลยนะ
ค่ะ หลายเลยล่ะเอาไปขายต่อได้อ่ะพูดตรงๆค่ะ
หลายเลยตังค์ อันเนี้ย เวลาจับเนี่ยข้างนอกเขาจะเป็นหนังคุณภาพดีหูฟังเนี่ย
ค่ะ
surround มากบางทีเราดูหนังคนเดียวไม่อยากรบกวนลูกหลานเราสามารถฟังได้เนาะดู
เงียบๆได้เลย
เดียวก็ได้หรือว่าเอาไปให้ลูกหลานไปขายลูกหลานแลกกับค่าเน็ตก็ได้
ก็ได้
อ่ะกิจกรรมสำหรับอันนี้คือ
กิจกรรมของเราไหนๆหูฟังมันก็เหมาะกับใครที่เป็นแบบชอบฟังเพลงขอคนที่คิดว่าตัวเองเอวดี3คนพี่แตงจิ้มเลย3คนเอวดีขึ้นมาเต้น
LD LD
เต้นเลย
อ่ะ LD คุณพี่ผู้ชายท่านนั้นค่ะคุณพี่ผู้ชายท่านนั้นได้เลยค่ะหนึ่งอ่ะคุณพี่สองคุณพี่สามมา
มา 1คุณพี่สีชมพู สีขาวครบ3คนมาเลย
เออ
อันนี้ไม่มีอะไรมากเลยให้เต้นเต้นเต้นไป
เดิน ดีอ่ะรถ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 ได้เท่าไหร่อ่ะรถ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 
เชิญค่ะ มา ใครคิดว่าเลิศขึ้นมาเลยโอ้โห
คนนี้เดินตามมาแล้วสองสามมาแล้วค่ะ
มา
ตรงนี้นิดนึงค่ะพี่ขาสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะสวัสดีค่ะ3คนนี้ น่าจะเป็นตัวตึงอยู่นะคะ
ตัวตึงอยู่
ใช่ไหมคะพี่แต่
ตัวตึงหมายถึงเอ็นตึงนะเอ็นเนี่ยตึงข้อเข่า
เรามียานวดนะ
หย่อนใช่ไหมหนูถามหนึ่งคำนี่นั่งพับนั่งขัดสมาธินั่งพับเพียบไม่เมื่อยกันเหรอแม่ เมื่อยปะ เมื่อย
อ้าว
อายุ
แม่ไม่คุยกันเหรอข้างหน้าบอกเมื่อยข้างหลังบอกไม่เมื่อย
ข้างหลังเนี่ยเขาทั้งยืนทั้งนั่งเก้าอี้เนี่ย ไม่เมื่อย
ไม่เมื่อย แต่ลุกไม่ไหว
ใช่ ไม่เมื่อย
แต่ที่ไม่ลุกอะลุกไม่ไหว
แต่ ลุกไม่ไหว อันนี้ออกมาเนี่ยบอกลูกบอกหลานกันหรือยังว่ามาทำอะไร
ขอแล้วขออนุญาตแล้ว
อ๋อขออนุญาตแล้ว ใครหนีลูกหนีหลานมาบ้าง
เต็มเลยทีนี้
หนีมาใช่ไหมโอ้ดี เรื่องจริงนะ แนะนำตัวกันก่อนคุณพี่ชื่ออะไรคะ
จ้ะ
สมศักดิ์ตัตยบรพันธ์ครับ
มาจากจังหวัดอะไรจ๊ะพี่
บางแคครับผม
อ๋ออยู่บางแค
มาจากบางแค
แถวนี้เอง
พี่สมศักดิ์หนูและพี่สมศักดิ์คุณพี่ท่านที่สองคะ
ค่ะ พี่หมูค่ะมาจากบางบอนอ๋อบางแคแข่งกับบางบอน
ตัวแทนจากบางแค
และมิสบางบอน
ตัวแทนจากบางบอนนึกเลยนะหาบางอะไรนะนึกเลยนะ
ชื่อสตรีพันธ์นะคะชื่อเล่นชื่อต้านะคะ มาจากบางกรวยจังหวัดนนทบุรีค่ะ
เอ้ บางแค
บางบอนบาง
บางบอน บางกรวย
เฮ้ย
หนูขอเพลงสาวบางโพได้ไหมหนูขอสาวบางโพได้ไหม
มีเพลงสาวบางโพไหม
เดี๋ยวหนูได้เต้นแข่งกัน ใครเต้นไปเลย
โอเคนะ
เพลงจะพร้อมสาวบางโพจะพร้อมมาได้เลยนะ
โอเคสาวบางโพมีไหม
ถ้าไม่มีได้มากแม่มา
ไม่มีมีแต่เพลงรถ
มาเลยเพลงมา
เพลงมา music มา
ย่อแรงๆตึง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 ต่อไปต่อไป ตึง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 โอ้ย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 
ดีอ่ะ
ปิดเพลงเป็นลมเป็นลมเป็นลม
เหมาหมดเลยค่ะ
ได้แป๊บนึง
จะเป็นลมบอกนะ
ปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อน
ได้มา
ปิดเพลงมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงปฐมพยาบาลเบื้องต้นแป๊บนึง
เราเป็นท่าเต้นใช่ไหม
หายใจ
ท่าเต้นใช่ไหมไม่ได้เป็นลมนะ
หายใจ
โอเคโอเค
จะเป็นลมบอกนะ
เพลงมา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 อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง two three
เฮ้ย
ไปตึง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 แม่อย่าเป็นลม
ดีอ่ะ
โอเค แม่
แม่พอแล้วแม่แม่
อย่าว่าแม่แต่หอบแม่หอบหนูยังหอบเลย อ่ะ
แม่
เดี๋ยวขออนุญาต
หายใจลึกๆก่อนหายใจลึกๆ
วัดจากเดซิเบล
ได้
ใครว่าตัวแทนจากบางอะไรนะ
บางแค
ควรจะได้รางวัลขอเสียงได้เลยค่ะ ขอบคุณพี่บางแครับของรางวัลด้านนู้นก่อนเลยค่ะ
น่าจะตัวตึงสองคนนี้ล่ะ
ใครว่าตัวแทนจากบางอะไร
บางบอน
ใครว่าตัวแทนจากบางบอนสมควรได้รับรางวัลขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ อย่าเพิ่งลง
โอเคเดี๋ยววัดกันหน้า
เมื่อกี้เราท่าอะไรนะท่าอะไรนะ
อะไรนะขอทำใหม่สิ
ช่างสรรหาเนาะ ใครว่าตัวแทนจากบางกรวยสมควรได้รับรางวัลขอเสียงหน่อยค่ะ
เอาไปคนละข้างได้ไหม
อีกทีหนึ่งหนูไม่ชัด อ่ะใครว่าตัวแทนจากบางกรวยสมควรได้รางวัลขอเสียงค่ะ ใครว่าตัวแทนจากบางบอนสมควรได้รับรางวัลขอเสียงค่ะ พักผ่อนคุณแม่
ขอบคุณ
พักผ่อนรับรางวัลอ่ะ
แม่นะคะ
ไอ้ที่ได้ไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะเป็นลม ถ้าเป็นลม
ได้รางวัลสงสารหรือยังไง
เต้นยังไงเมื่อกี้ท่าเป็นลมโชว์อีกทีเพลงไปอีกทีขอเป็นลมให้ดู
เพลงมา
เพลงมา แล้วเป็นลมยังไงเป็นลมยังไง เออ เออเออเออ เออเออ แป๊บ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 หยุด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 พอพอ ช่วงนี้อะตำรวจเขาห้ามเข้าทรงอยู่ เขาห้ามเจ้าเข้า
เขากำลังเพ่งเล็ง
เธอ เอากำลังเพ่งเล็งอยู่
แม่รองเท้าแม่ไปไหน
แม่ แล้วรองเท้าก็ไม่มี เพื่อนของใคร เพื่อนไม่กล้ายกมือแล้วเนาะ
เพื่อนกลุ่มนี้
อันนี้มาเป็นรถบัสหรือดูว่ามาเป็นขบวน มา 10 ล้อ
10
ขอสำนักออกมาแล้วใช่ไหมหมายถึงว่าที่อยู่ด้วยกันเป็นหมู่คณะ สถานอะไรนะ บ้านพัก
อ๋อ
ขอบ้านพักออกมาแล้วเนาะ
ไม่ใช่บ้านพักแถวนี้
อ่ะขอ แถวนี้นะอ่ะรับไปเลยคุณแม่ขารางวัลนะ
รับรางวัลไปเลย ค่ะยินดีด้วยนะคะ
ดีใจไหม หักภาษีนะที่จ่ายแม่
ไม่แล้วถ้าแม่ใส่แล้วแม่เต้นคนเดียวแล้วคนอื่นเห็นแม่จะเหมือนเข้าทรงนะ
เต้นคนเดียวบ้าง อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนจากบาง
แม่ใจเย็น บาง
บางบอน
บอนค่ะ
ได้เลย
สนุกสนานเลยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะ อย่าลืม